กราบเรียนท่าน ประธานสภา กราบเรียนท่าน สมาชิก วุฒิสภาที่รักทุกท่านนะครับ ก็ผมจะเรียนอย่างนี้ครับว่าเนื่องจากผมมาจากทาง ภาคอุตสาหกรรมนะครับ มาให้พูดเรื่องของการเกษตรเนี่ยก็คงทำได้แค่นี้ครับเรียกว่าเป็นตลกหน้าม่านนะครับ ตัวจริงเนี่ยจะตามมา <laughs> ก็คือท่านดร.รณฤทธิ์นะครับ แต่ผมมาทำความเข้าใจนิดนึงตรงนี้อย่างนี้ครับ มันเป็นเรื่องของการความสับสนที่มีอยู่ตลอดเวลาระหว่างเกษตรอุตสาหกรรมกับอุตสาหกรรมการเกษตรนะครับ ภาษาไทยเนี่ย เราเน้น คำนามที่เป็นคำหลักเนี่ยคือคำแรก ในขณะที่ภาษาอังกฤษเนี่ยจะเป็นคำหลังนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของเกษตรอุตสาหกรรมเนี่ยเราเรียกว่าเป็น industrial agriculture นะครับคำหลัง คำที่เป็นหลักของภาษาอังกฤษจะมาคำหลังก็คือ agriculture นะครับ ในขณะที่อุตสาหกรรมการเกษตรเนี่ยเราเน้นภาษาไทยนี่คือตัวอุตสาหกรรม ตรงอุตสาหกรรมการเกษตรเนี่ยภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า agro industry นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ชัดเจนว่าเน้นคนละจุดกันนะครับถ้าเราพูดถึงเกษตรอุตสาหกรรมนี่จริงๆแล้วผมอยากจะใช้คำว่า industrialized agriculture ก็คือทำเกษตรให้เป็นอุตสาหกรรม คำถามก็คือทำเกษตรให้มันเป็นอุตสาหกรรมเนี่ย มันจะต้องทำยังไงนะครับ หลักๆเลยเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของต้องเริ่มต้นจากอุปสงค์ เพราะถ้าเราพูดถึงอุตสาหกรรมเนี่ยถ้ามันไม่มีอุปสงค์ไม่มีความต้องการสินค้าที่เราผลิตเนี่ยอุตสาหกรรมเขาไม่ทำหรอกครับเขาต้องมานั่งระดมทุน สร้างโรงงานเอาเครื่องจักรมาวางอะไรต่างๆหาคนงานมาช่วยทำมันต้องเห็นเป้าหมายข้างหน้าก็คือต้องเห็นว่าสิ่งที่เราผลิตออกมาสิ่งที่เราทำออกมาเนี่ย มันมีตลาดหรือเปล่าเพราะฉะนั้นมันจะเริ่มที่ตัวตลาดเริ่มที่ตัวอุปสงค์หรือความต้องการของตลาดนะครับ แล้วหลังจากนั้นอุตสาหกรรมทำอะไรอุตสาหกรรมก็จะดูเรื่องของ process กระบวนการที่จะทำไปสู่ สินค้าตัวที่ต้องการเนี่ยมันจะต้องมีอะไรมีวัตถุดิบนะครับมีกระบวนการผลิต นะครับมีการควบคุม มีพลังงานที่ใส่เข้าไปมีแรงงานที่ใส่เข้าไปและในที่สุดเนี่ยก็จะออกมาเป็นผลผลิตนะครับ ทีนี้ การดู กระบวนการต่างๆเหล่านี้เนี่ย อุตสาหกรรมเน้นที่อะไรฮะเน้นที่เรื่องของการควบคุมหรือว่าที่เราเรียกกันว่า process control นะครับพูดถึง cost control ก็คือควบคุมต้นทุนการผลิต ควบคุม quality control แล้วก็ quantity ด้วยก็คือปริมาณและคุณภาพของผลผลิตที่เราทำออกมานะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้คือกระบวนการที่ทำให้สินค้าเกษตรหรือว่าการทำเกษตรเนี่ย มันกลายเป็นอุตสาหกรรมนะครับ อย่างนี้ครับก็คือพอมีกระบวนการต่างๆเหล่านี้เมื่อก่อนก็จะเรียนว่า ค่อนข้างลำบากเพราะว่ามันต้องขึ้นอยู่กับดินฟ้าอากาศ นะครับ ปัจจุบันเนี่ย มันมีเทคโนโลยีที่เข้ามาช่วย โดยเฉพาะยิ่งเทคโนโลยีที่เขาเรียกว่าดิจิทัลเทคโนโลยีนะครับ ผมบังเอิญอยู่ในคณะสวพบประชาชน ภาคตะวันออก นะครับก็เลยเข้าไปเกี่ยวข้อง กับทางพวก EEC นะครับเพราะว่า EEC ก็เป็น โครงการที่พัฒนาที่อยู่ในพื้นที่ภาคตะวันออก แล้ว EEC เนี่ยเขาไม่ได้ทำเฉพาะเรื่องของการดึงคนมาลงทุน ล้านล้าน2แสนล้านล้าน3แสนล้านอะไรต่างๆไม่ใช่ เขาดูเรื่องของเทคโนโลยีแล้วก็เทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยก็ต้องเอามาเสริม คนที่อยู่ในพื้นที่ EEC ด้วย คนที่อยู่ในพื้นที่ EEC คือใครครับ มีเกษตรกรชาวสวนชาวไร่ อยู่ค่อนข้างเยอะนะครับเขาก็มีโครงการอย่างนี้นะครับก็คือเขาร่วมกับทางสวทช.ทำโครงการอันนี้ขึ้นมาซึ่ง เดี๋ยวท่านจะได้เห็นคลิปวิดีโอซึ่งอันนี้เนี่ยผมคิดว่ามันบ่งบอกถึงเรื่องของเกษตรอุตสาหกรรมได้อย่างชัดเจน นะครับก็ สิ่งที่ผมจะมากล่าวก็คงจะมีเพียงเท่านี้ หลังจากที่ท่านได้ชมวิดีโอเสร็จแล้วคลิปวิดีโอคลิปตัวนี้นะครับเสร็จแล้วก็คงจะเรียนเชิญท่านดร.รณวริศนำเสนอรายละเอียดของโครงการนี้ต่อไปแต่ผมอยากจะเน้นนิดเดียวครับว่า ตรงนี้เป้าหมายของการที่นำเทคโนโลยีเข้ามาเนี่ยสิ่งที่เราต้องการที่จะเห็นก็คือ 1. เกษตรแม่นยำ ทำอะไรออกมาตามกระบวนการแล้วจะต้องได้ผลเหมือนกับที่เราตั้งเป้าหมายไว้ อุตสาหกรรมก็เหมือนกันถ้าเรามีกระบวนการผลิตอย่างนี้ผลที่ได้ออกมาจะต้องเป็นอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าลงไปแบบนี้แล้วผลผลิตออกมาไม่ตรงกันนะถ้าไม่ตรงกันเนี่ยสินค้าจะถูก reject ทันทีนะ ในภาคอุตสาหกรรมจะเป็นอย่างนี้นะครับ นอกจากนี้ผลของตรงนี้เดี๋ยวท่านจะเห็นในวิดีโอนี้นะครับก็คือ ลดคน ลดต้นทุน เพิ่มคุณภาพ เพิ่มรายได้ นะครับ ตัวสุดท้ายที่สำคัญที่สุดนะครับก็ขอเรียนเชิญ ชมวิดีโอเรื่องนี้นะครับซึ่ง ผมได้ ดูรายละเอียดแล้วผมตอนแรกผมก็ไม่ค่อยกล้าที่จะมานำเสนอวิดีโออะไรในห้องประชุมแห่งนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยผมเห็นว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็เป็นวิดีโอที่มีการเผยแพร่ ในสาธารณชนแล้วนะครับก็อยากจะมานำเรียนเพื่อที่ให้ทุกท่านได้เกิดความเข้าใจชัดเจนว่าเราทำรายงานฉบับนี้เพื่ออะไรนะครับขอบพระคุณครับ